น้องวันนี้เอา เจ้าหลิวห้อยขึ้นที่เดิมนะครับตำแหน่งที่เขาเก็บเฉลยได้สามตัวนะครับ ตรงตรงตรงข้างบ้านตรงนี้แหละครับตรงขึ้นฝึกนี่เลย แล้วก็เจอนกเอี้ยงไป อ่า แต้มหนึ่งนะครับแล้วก็สุดท้ายมาเจอเหยี่ยวเข้าตีนะครับเหยี่ยวเข้าตีแต่ว่าเขาไม่บาดเจ็บแต่ว่า อ่าปีก หลุดนะฮะขนปีกเหลือแค่เส้นเดียวข้างหนึ่งนะครับแต่ตัวไม่เป็นไรก็เลยพักไว้สักประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็ฟื้นครับตอนนี้ขนปีกขึ้นมาสักประมาณสัก นิ้วสองนิ้วนี่แหละนะครับประมาณนี้พอเห็นโผล่แล้วแล้ววันนี้ก็เลยเห็นเขาคึกก็เลยเอาขึ้นอีกนะครับตำแหน่งเดิมนะครับว่าเขาจะกลัวไหมนะฮะ แต่เมื่อสักครู่นะครับได้ยินเสียงนกคูกันเยอะเลยนกที่บ้านก็ทั้งขันทั้งคูทั้งเรียก น่าจะเป็นนกเข้านะพอมองเข้าไปว่าดีติดสายกับทางลูกค้าเรื่องเรื่องพะเนียดเรื่อง เศร้าอยู่นะครับ มองเข้าไป น่าจะใช่นะครับตอนนี้เห็นคันฟาดลงมาแล้วนะครับแล้วก็มองไปไม่แน่ใจว่า จะเป็นนกเขานกเอี้ยงหรือว่าเหยี่ยวนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับพี่น้อง ดูครับพี่น้องที่เก่าเป้าหมายเดิมนะครับ หมายเดิมหมายเดิมหมายข้างบ้านนี่แหละนะครับใกล้ๆ ทำงานไปด้วยมองดูไปด้วยแต่เมื่อกี้ติดสายเข้าไปรับสายนะครับเข้าไปรับโทรศัพท์พี่น้องเรา ก็เลย ก็เลยไม่ได้ดูแต่ได้ยินนะได้ยินเสียงนกคูกันก็คิดอยู่ว่าน่าจะมาเพราะเมื่อเช้านี้เห็นเขา เขาเรียกนกหลายรอบแล้วนะครับ แต่นกป่าตัวนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเสียงไหนตัวไหนนะครับ แต่นกป่านี้ไม่เคยได้ยินเสียงชัดๆสักทีนะครับมีแต่แอบเข้านะครับ แอบเข้ามาติดดูดูกันครับว่าจะเป็นนกเขาหรือว่าเป็นอะไร ต้องลุ้นกันแหละนะครับเพราะว่า มองไกลไม่เห็น แต่รู้ว่ามีนกติดแน่นอน หรือว่าเป็นนกประหลอดนะครับ อืม โอ้ดูยากเลยครับพี่น้อง แต่ดูๆแล้วน่าจะใช่นกเขานะครับ เพราะว่าเขาติดแล้วเขาเงียบนะครับ อ่ะเดี๋ยวยังไงมาดูกันครับหรือว่าเป็นเขาชวาก็ไม่รู้ เดี๋ยวลงมาให้ดูครับไม่ได้เอาขากล้อง
เขานะครับ
เป็นนกเขาไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับ แต่แน่นอนครับนกที่ได้จากป่านี้ทุกตัวขันแล้วนะครับขันแล้วคูแล้วยังไม่ถึงเดือนนะครับ โอเคอันนี้คือพะเนียดที่ ที่ทำคลิปลงให้ดูวันนั้นนะครับที่ใส่ตะข่ายที่ใส่ อ่าตะข่ายแหนะครับแหเก่า เอามาคุมไว้คืออย่างน้อยๆช่วยกันเหยี่ยวให้เขานะครับให้เขาได้นั่นมากขึ้นดูครับขนปีกข้างนั้นก็ยังนะฮะยังยังไม่ขึ้นเลยขึ้นมาได้ประมาณสักนิ้วสองนิ้วนี่แหละนะครับ เขาก็สู้ต่อนะครับสู้ต่อก็เลยเอามาขึ้นลองดู นะครับเก็บไว้ให้โอ้ ต้องดูครับมีอะไรพิเศษหรือเปล่ายังไม่แน่ใจนะครับเพราะนก ไม่ได้ยินเสียงด้วยนะครับ มีอะไรพิเศษไหมนะครับเดี๋ยวก็ต้องไปว่ากันไปดูกัน นะครับแต่นกป่านี้ ตัวไม่ใหญ่ครับตัวไม่ใหญ่ แต่ว่าขึ้นเร็วนะครับได้ประมาณสัก อ่า สามวันสามวันนี้ก็ขันแล้วนะครับ สามวันอาทิตย์หนึ่งนี่ขันแล้วนะครับ ถือว่าโอเค ดูว่าตัวนี้จะจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไงจะเอาออกมาดูเข้ากรงแล้วค่อยว่ากันนะครับ โอเค ใครที่ดูอยู่ก็มันๆด้วยกันนะครับ พี่น้อง อันนี้เปลี่ยนคอนใหม่นะครับ เปลี่ยนคอนใหม่ เก็บไปแล้วนะครับ คอนนี้สี่แต้มแล้วนะครับ แล้วก็เป็นนกใหม่ด้วยนะครับเขาเป็นนกฝึกนะครับ ตัวนี้ เป็นนกฝึกถือว่าเก็บได้ดีนะครับ ตัวนี้เนี่ยเนี่ยดูเห็นปีกชัดๆไหมปีกเหลือเส้นเดียวครับ นะกำลังขึ้นมาใหม่ก็เอาเขามาลุยต่อเลย โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ดูตัวใหญ่พอสมควร โอเค สวัสดีครับ